ท่านก็ด้วยผมวันนี้กับผมมังกรกับรายการ A.B.M TV ผมก็เช่นเคย วันนี้เราอยู่เกม Dragonball dokkan battle Part ที่ 30 ไม่อยากพูดคำนี้เลยว่าแต่อยากได้เพิ่มอีกสักตัววะ โบลี่มันต้องเบิ้ลอ่ะ ยิ่งเบิ้ลยิ่งเก่ง ยิ่งเบิ้ลยิ่งแรง ยิ่งเบิ้ลยิ่งสุโคย นั่นแหละ <laughs> damage ยิ่งถึกยิ่งแรงเข้าไป มาย้ำอีกสัก300เม็ด ดีใช่มาย้ำอีกสัก300เม็ด ก่อนหน้านี้900รู้สึกมันเกลือมากเลย อยากย้ำอีกสัก300เม็ดน่ะ เอาจริงๆก็แบบถ้า300เม็ดไม่ออกคือพอแล้วตู้นี้ไม่ไหว ฮะ ใช่อย่างที่เขาคิดหรือเปล่าคุณ บายบูไหมบายบู ใช่อย่างที่เราคิดหรือเปล่า มิสเตอร์ซาตาน คลิปไวเหรอ พิกโกโล โบลี่ ขอบคุณนะ อยากได้โบลี่โบลี่ก็ออกให้ ฟรีเซอร์อีกหนึ่งตัว สองทางปะ แถมเป็นอะไรอ่ะ แถมเป็นอะไร แถมเป็นอะไร โบลี่แดงครบแล้วนี่ใช่ไหม แถมอีกเหรอแถมเป็น กีนิว จ้ะ เอ๋ ยังไง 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 สี่ตัวขาดตัวหนึ่งเหรอ ขาดตัวหนึ่งว่ะ ฟรีเซอร์ขาดเท่าไหร่ สาม ก็ได้แล้วนะฟรีเซอร์ก็สองทางแล้วนะ จะเอาต่ออีกเหรอ เอาเดี๋ยวมันจะสั้นไปนะ เอาอีกสัก2 โลแล้วกัน ไหนๆก็ออกไวละอีก2 โลแล้วกัน มาอย่างนี้ LR ออกชัวร์แต่มันตัวอะไรล่ะ ทั้งกับโกเทนมาคู่กัน LR ออกหนึ่งตัวโอ้ยผมลืมปิด dark คุณ ปะเดเคฟล่าครับ เอ้ยไม่ใช่เคฟล่า เคฟล่า อะเด ลืมปิด dark ปิด dark ก่อน option dark ปิด dark โอเค เอ ในเคฟล่ามีอีกตัวหนึ่งเคฟล่าใช้จากวันที่6ก็ดีนะ น่าจะเกลือ เดี๋ยวมันจะไวไปไงตอนแรกกะ300 เม็ดออกตัวแรกพอแล้วชุดเดียวพอ จ้ะ อันนี้น่าจะเกลือ เกลือฮะ มัลติฟรี โชว์ให้เด็กมาดูหน่อย เอ้ย LR 1ตัว โปตาล่านั่นแหละสวยงาม LR 1ตัวแน่นอนตัวอะไรล่ะทีนี้ มันคือตัวอะไรเนาะแถมโบลี่ให้ผมอีกตัวด้วยเปล่าหรือแถมฟิเซอร์หรือแถมโบลี่แดง เคฟล่าสองทางเรียบร้อย โรงเรียนจีน ตันแล้วนะ เกินด้วยนะจำได้ โบจิ ใช่ไหมโบแจ็คป่ะ อ๋อ Android 13 เกินแล้วไหมเหมือนเรากับนายเรารู้จักกันจนเกินแล้วนะลูกเราจำได้นายเกินแล้วแต่โบลี่ออกนะโบลี่ออก ใช่โบลี่ออกใช่ เรารู้สึกว่านายเกินแล้วนะเกินมา2ตัวแล้วลูก เคฟล่าโบลี่ฟีเซอร์ พอดีเลย ไม่ช่างได้ใจ โบลี่อยู่ไหน โบลี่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 นี่โบลี่ ปลดได้2ทาง อีกทางนึงเอาทางบนแล้วกัน เรียบร้อย นำไปเลยเป็นเบิ้ลคลิ นี่เบิ้ลคลิของโบรี่ในอีเวนท์ที่จัดมาให้แบบฉ่ำๆ แล้วก็อัพเบิ้ลนำครับ หลบสักช็อตนึง เอาคลิไปเลยก็ได้ คลิไปคลิไป โอเค พอแล้วมั้ง พอแล้วไหม พอละพอละแค่นี้แหละพอละ แต่จริงๆถ้าได้เบิ้ลมาเยอะกว่านี้ก็เจ๋งเลยนะยิ่งเบิ้ลยิ่งเก่ง แต่ก็ นี่มีเบิ้ลเนี่ย ใช้เบิ้ล5ว่ะ ซูเปอร์เอ็กอ๋อเอ็กแท็กโอเค เบิ้ล5เอาเบิ้ล4ก็ได้คีย์เพิ่มด้วยพอแล้ว ไหนๆก็ไหนๆละ รีเวิร์สโดคังไปก่อน รีเวิร์สโดคังเสร็จ ก็พอละสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนชอบลืมกดไลค์ใช่ลืมกดแชร์ชอบมากลืมกด subscribe ผมด้วยอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ